สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้สภาชาวบ้านพาคุณผู้ชมมาย่านวัดเกตที่จังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ผมมีไกด์ชาวบ้านพี่นุ้ยนะครับเป็นคนวัดเกตจะมาเล่าเรื่องราวของวัดเกตให้เราฟังกันครับพี่นุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
พี่นุ้ยครับทำไมถึงพาผมมาที่นี่นะฮะที่รู้สึกเป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรครับเนี่ย
โบสถ์คริสตจักรที่หนึ่งเจียงใหม่เจ้า
แล้วที่นี่มันสำคัญกับคนวัดเกตจะได้ครับ
ที่นี่เป็นที่เริ่มแรกที่มิชชันนารี
อ๋อ
ชาวอเมริกัน
ครับ
เข้ามาเผยแพร่ศาสนา
อ๋อก็ถือว่าเก่าแก่มาก
เจ้า 100 กว่าปีแล้วเจ้าก็จะฉลอง140 ปีปีหน้าได้เจ้า
อ๋อแล้วย่านวัดเกตเนี่ยมันสำคัญกับเมืองเชียงใหม่อย่างใดพ่องนะครับ
ย่านวัดเกตเป็นที่ตั้งเก๊าเริ่มแรกของหลายๆอย่างในเมืองเจียงใหม่เขาฮ้องว่าเป็นบ้านต้นตระกูลของคนเมืองเจียงใหม่เลยนะเจ้า
อ๋อ ครับ อ๋อแล้วคู่วันนี้เนี่ยชาววัดเกตเนี่ยอยู่ดีมีสุขดีกว่าครับ
เจ้า มันบอกค่อยจะสุกแล้วเจ้าเริ่มอยู่ฮ้อนนอนตุกแล้วเจ้า
อ้าวมีเรื่องอะไรอย่างครับ
ผังเมือง
อืม
ที่เปิ้นกำหนดมาได้เป็น10-20 ปีแต่เฮาบ่ฮู้
ครับ
แล้วก็เกิดผลในทางปฏิบัติ
ครับ
คือมีการอนุญาตที่มีสิ่งก่อสร้างที่มันแปลกปลอม
อืม ครับ
อันสูง
ครับ
ดังๆรก
อืม
ขยะขี้เหยื่อ
อ๋อ ครับ
เจ้า
โอ
มันมางามมันมาม่วนมันอึดอัด
้ ย่านโบราณย่านวัดเกตกลายเป็นจะเปลี่ยนเป็นย่านที่ทันสมัยโดยที่ชาวบ้านไม่ได้รับรู้เลย
ทันสมัยแปลว่าไอ้อย่างอะเจ้าทันสมัยคือดีหรือทันสมัยคือเลวอะพัฒนาคือเลวหรือพัฒนาคืออันคือดีเราต้องเลือก
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นชาวบ้านจึงรวมตัวกันนะครับ
เจ้า เรารวมตัวกัน
แล้วก็อู้กันเพราะฉะนั้นวันนี้เลยเชิญสภาชาวบ้านมาอู้กันที่นี่นะครับ
เจ้า ใจแล้วเจ้า
โอ้คุณผู้ชมครับเรื่องสภาชาวบ้านที่ย่านวัดเกตเขามีคำถามหลายคำถามอยากจะมีข้อเสนอในสภาชาวบ้านวันนี้นะครับ